สวัสดีจ้าวันนี้ก็คือกำลังจะเดินทางไปวัดอรุณที่เมืองนอริชนะจะไปทำงาน บุญงานกฐินเนาะแม่เนาะใช้เวลาเดินทางจากลอนดอนประมาณสองชั่วโมงครึ่งก็จะถึงวัดอรุณแล้วเดี๋ยวยังไงเราถ่ายบรรยากาศนี่เป็นทัวร์กับเจ๊หมวย ด้านหลัง บัสจาก ลอนดอนนะคะ นี่นะคะก็กลับมาเยือนคือเพิ่งมาถึงวัด ตอนนี้ก็จะมาทำกฐิน แม่ หอมใช่ไหม
กินอะไร ทุเรียน ไม่ว่า อะไรกิน
กินขี้หมู
กินปุ๋ยอ่ะ
อ่ะ
เอาเลยเอาเลยไป
นี่มาวัดอรุณกันนะคะมาทำกฐินใช่ไหม ใช่ไหมคะ
เอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะ เจ๊หมวย สาวที่นี่สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
สวัสดี นี่สาวนอร์ฟอร์ก นี่ น่ะ นี่นะคะต้อนรับ
ใครถือว่าไป
นี่ ก็เทยแบกข้าวสาร ลืมอย่าลืมถึงค่ะสวัสดีค่ะ แต่นานแล้วหลายปีแล้ว
มันก็อีทใช่ไหมที่เจอรู้จักอีท
ไม่รู้จัก
ไม่ใจนะ
ไม่รู้จัก
หน้าตาคล้ายอีทมากเลยแต่ก่อนเคยเจออยู่
ไม่มาแค่ครั้งเดียว
ใช่ไหมเคยเห็น มาค่ะมา
มาค่ะมาค่ะ นี่
เฮ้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  เอาขอเสียงเนี่ยกระชับรถถือเลขเนี่ย วันที่หนึ่งเนี่ยเอาวันที่สิบหกเนี่ยเอาแมนมามาแมนเลย
อ้อม อ่าเด็กน้อยไม่ลาอาลา กระเทยแบกข้าว อ่ะแบกข้าวไปด้วย เอาแม่ ไปฉี่ก่อนไหม อ่ะ
ใครมีลูกเขยมาแลกลูกสาว
เปลี่ยนชุดแล้ว
นับเอาเด้อเจ้าไปนับไปนับก็ได้นะ มีลูกเขยมาแลกมะนาวท่านมีลูกสาวมาแลกผัวไปเอาไปเลย เอาผัว
กัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญสังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ นี้ แก่พระภิกษุสงฆ์
นี่นะคะ ร้านตอนเมื่อกี้มาเอาปูร้านเนี้ย ชื่อร้าน เจลีฟ ฟิชเชอร์แมน ตอนเมื่อกี้มาสั่งปูร้านนี้ แล้วตอนเมื่อกี้เขานัดเจอกัน นี่ดูปู รอพี่พร พี่พรรอ fish and chips
ใช่ เพราะว่า
ก็
เนี่ยร้านนี้อร่อยที่สุด มีไหมมีปูไหม
มี
มีแต่ไม่เยอะใช่ไหม
ก็เหลือไม่เท่าไหร่ละ
เออนั่นน่ะสิ
เขาเหมือนแบบเหมือนเลหลังแล้วอะ
มัน
อ๋ออ้อมมาได้อะนี่กินกันอะ <laughs> อุ๊ยกินกันเหรอ กินกัน รอ take away take away ไปกินตรงนู้นซื้อซื้อซื้ออยู่ซื้ออยู่ พี่พรบางคนเขาก็เข้าไปนั่งกินในร้าน
ฮะ
บางคนก็แต่รอยังรอ
ใช่ใช่ ใช่
รออีกนานเลย
มันมีสอง step นะ step ที่นั่งกินที่ร้านเนี่ยเป็นเจ้าของเดียวกัน
อ๋อเหรอ
อันนี้บางคนก็กินที่ร้าน แต่บางคนที่ซื้อไปกินข้างนอกเพราะว่ามันบางทีมันเต็มมันไม่มีที่นั่งไง
เออแต่นั้นเขาได้ได้โต๊ะ
ดังนั้นเขาจะต้องซื้อซื้อไปกินข้างนอกกันไง
แต่เนี่ยตอน <laughs> แล้วเมื่อไหร่เราจะได้กินกันอยู่ <laughs> ปัญหาเนี่ยตอนเนี้ย
เออรอละ ได้ละ อันนั้น อันนั้นเจ็ดสี่ไปละเจ็ดสี่เจ็ดห้าอีกสามอีกสามเจ้า
<laughs> เออ นี่รอร้านนี้นะ คนเยอะมากเลยร้าน
เนี่ยร้านเนี้ยเยอะ ร้านเนี้ยขายดีมาก
ร้าน number one เนาะ
number one
yes ได้แล้วค่ะ มาเร็วฝนตกพอดี <laughs> ได้แล้วเร็วๆเข้า
ฝน
พี่หิวป่ะ
ฝนตกพอดี นี่นะคะ
<laughs> นี่
ได้แล้
สมสมกับรอคอยไหมเนี่ย
วเนี่ย
นี่
ได้เพราะฝนตกเลยอ่ะ
ได้ได้ปุ๊บฝนตกปั๊บเลยค่ะทิปเจ๊หมวยราคาเนี่ยถูกต้อง complete มาถึงปุ๊บฝนตกปั๊บ <laughs> ทะทะเลที่แบบว่าทะเลอังกฤษ
เนี่ยทะเลถ่ายยังถ่ายทะเลยัง
ทะเลที่อังกฤษแดดไม่มีจ้า
ไม่มีกลิ่นไอทะเลเลยนะ
ไม่มีกินไม่มีกิน
ไม่มีกลิ่นไอทะเลเลย
กินกิน fish and chips จ้าฝนตกจ้า ถูกต้อง
มาทะเลที่ไรฝนตกทุกที
โอ้ประจำเลยอ่ะ
ไอ้ตรงนี้ก็ไม่มีหลังคาด้วยมีบ้านไม่มีหลังคาเอาตรงหลังคานั่นหน่อยนึง
นี่ ฝนตกค่ะ ถูกต้อง complete ฝนตก
ร่มเริ่มไม่มี
เออ
มีอยู่บนรถคะมีอยู่ในรถ
ปวดฉี่
เสียใจด้วย
นี่ fish and chips จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ไปเจ๊เจ๊
แม่กิน นี่นะคะกำลังจะเดินกลับไปที่จุดรอรถอยู่ เพราะเมื่อกี้ไปห้องน้ำมาทะเลแต่ไม่ต้องไปลงไปทะเลได้ feel บรรยากาศของการทะเล
ตรงนี้ก็สวยนะ
เอออาถ่ายไหมอะ
ถ่ายหน่อยถ่ายรูปไปตรงนี้
ก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้คุณนายแม่เขาก่อน
คนละข้าง
นี่นะคะก็เดินไปอยู่ที่จุดนัดพบที่รถแล้วนะคะ แม่ไปนั่งแล้วก็ถ่ายตรงเนี้ยต้นไม้สวย เออ ปีนขึ้นไปเลยเร็วๆเร็วๆปีนปีนขึ้นไปเลย แล้วไปถ่ายเนี่ยนั่งตรงนั้นน่ะสวย
คนรักผม
<laughs> อ่ะ
ไหนพี่พรนะ